สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับคุณผู้ชม ตามที่เราทราบกันแล้วว่าวิกฤตภาวะโลกร้อนในเวลานี้ที่เกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซพิษต่างๆสู่อากาศในปริมาณที่สูงเกินมาตรฐานจนเกิดปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกขึ้นจนสภาพอากาศเกิดการแปรปรวนหนักแล้วทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆไปทั่วโลก โดยเฉพาะในช่วงปีหลังๆมานี้ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนทำให้เกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นและเกิดถี่ขึ้น ทั้งพายุใหญ่ อุทกภัยน้ำท่วมหนัก มหาไฟป่า และมลพิษหมอกควันในอากาศที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี รวมทั้งยังทำให้เกิดวิกฤตกับน้ำแข็งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ที่เกิดการละลายตัวอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นวิกฤตภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิอากาศทั่วโลกสูงขึ้นทุกปีแล้วยังทำให้อุณหภูมิของโลกสูงเพิ่มขึ้นอย่างน่าวิตกด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภูเขาไฟหลายสิบแห่งบนโลกเกิดการตื่นตัวและเกิดการปะทุครั้งใหญ่ขึ้น รวมทั้งทำให้สนามแม่เหล็กโลกและขั้วแม่เหล็กโลกเกิดการแปรปรวนจนน่าวิตกเช่นกัน สรุปว่าในเวลานี้ปัญหาใหญ่หลายสิ่งหลายอย่างกำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันบนโลก ดังเช่นที่รัสเซียตลอดหลายปีมานี้รัสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงและอัตราความรุนแรงเพิ่มสูงขึ้นทุกปี เช่นเมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมาทะเลสาบขนาดใหญ่ในไซบีเรียของรัสเซียได้เกิดการละลายตัวอย่างรวดเร็วและระดับน้ำในทะเลสาบลดต่ำลงอย่างเป็นประวัติการณ์ที่นับจากวันนั้นมาระดับน้ำก็ไม่กลับมาเพิ่มสูงขึ้นเท่าเดิม อีกด้านหนึ่งผืนแผ่นดินใหญ่ในหลายภูมิภาคของรัสเซียได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งการทรุดตัวของแผ่นดินที่เรียกว่าหลุมยุบได้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ทั้งการเปลี่ยนแปลงของสสารแร่ธาตุในดินที่เป็นวิกฤตทางมลพิษในดินได้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของรัสเซียเช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งคือสภาพอากาศที่ร้อนจัดซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในไซบีเรียก็เกิดขึ้นจนทำให้เกิดวิกฤตไฟป่าครั้งใหญ่ดังที่เราทราบกัน นอกจากนั้นการทรุดตัวพังทลายของแผ่นดินยังได้เกิดขึ้นกับหลายพื้นที่รอบนอกของอาร์กติกด้วยเช่นผืนแผ่นดินที่ติดทะเลในนอร์เวย์ก็เกิดการทรุดตัวอย่างรุนแรง จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายต่างวิตกกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพราะเหมือนกับว่าวิกฤตภาวะโลกร้อนได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศบนโลกหลายแห่งอย่างรุนแรง ล่าสุดนี้ครับหน่วยงานวิจัยด้านสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมของรัสเซียได้เปิดเผยว่าหลายพื้นที่ชายฝั่งของภูมิภาคคัมชักกาที่เป็นคาบสมุทรด้านมหาสมุทรแปซิฟิกได้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่กับน้ำทะเลในแถบนั้นที่เหมือนเกิดการเน่าเสียอย่างหนักจนสัตว์ทะเลจำนวนมากมายต้องตายไปและถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยอยู่ตามชายฝั่ง ภาพที่เห็นอยู่นี้คือภาพที่บันทึกไว้เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งได้มีการพบว่ามีสัตว์ทะเลจำนวนมากได้ตายไปอย่างผิดปกติ ที่ก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์นักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำทะเลและผู้ที่เล่นกระดานโต้คลื่นในแถบนั้นได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าเมื่อกลับจากทะเลแถบนั้นแล้วพวกเขามีอาการเจ็บแสบที่ตามีอาการคลื่นไส้อาเจียนและมีอาการคันตามเนื้อตัวทางเจ้าหน้าที่จึงได้ไปทำการตรวจสอบน้ำทะเลที่บริเวณดังกล่าว ต่อมาวันที่ 7 ตุลาคมทางหน่วยงานวิจัยของรัสเซียได้เปิดเผยข้อมูลอีกว่าได้พบสารที่เป็นมลพิษปนเปื้อนอยู่ในน้ำทะเลในระดับที่สูงมากโดยเฉพาะสารที่เป็นน้ำมันปิโตรเลียมเจือปนอยู่ในน้ำทะเลมากที่สุด ในเวลาถัดมากลุ่มกรีนพีซได้ทำการสำรวจวิจัยน้ำทะเลในหลายจุดบนโลกได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าน้ำทะเลในขณะนี้กำลังกลายเป็นภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่มีสารของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเจือปนอยู่ในน้ำทะเลสูงจากเกณฑ์ปกติเกือบ 4 เท่าและสารจากมลพิษอื่นๆเจือปนอยู่สูงเกือบ 3 เท่าของเกณฑ์ปกติ วิกฤตของน้ำทะเลที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ก็ตรงกับวิกฤตของแหล่งน้ำจืดบนโลกที่ได้มีการตรวจพบไปก่อนหน้าแล้วที่แหล่งน้ำจืดมากมายหลายแห่งบนโลกได้เกิดการเน่าเสียอย่างรุนแรง และหลายแหล่งน้ำได้เกิดการเปลี่ยนสีเป็นสีแดงส้มอย่างน่ากลัวเมื่อแหล่งน้ำนั้นได้มีสารพิษเจือปน ที่ล่าสุดได้มีการสรุปผลการวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายที่สรุปตรงกันว่าแหล่งน้ำจืดและน้ำทะเลบนโลกกำลังรองรับน้ำเสียและรองรับสารพิษต่างๆรวมถึงน้ำมันจนมลพิษในแหล่งน้ำเหล่านั้นมีระดับมลพิษสูงจนถึงขีดอันตรายซึ่งจะทำให้แหล่งน้ำเกิดการเน่าเสียขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและจะทำให้สัตว์น้ำไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้ โดยเฉพาะวิกฤตดังกล่าวจะกลายเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ย้อนกลับมาเป็นภัยกับมนุษย์บนโลกด้วยคือจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้เหมือนเดิมและสัตว์น้ำอาจสูญพันธุ์ไปที่จะกลายเป็นวิกฤตขาดแคลนอาหารสำหรับมนุษย์นั่นเอง ซึ่งมีหนทางเดียวที่จะหยุดยั้งวิกฤตของแหล่งน้ำบนโลกได้คือการใช้มาตรการเข้มงวดในการป้องกันการปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำทั้งในแหล่งน้ำจืดและน้ำทะเล การป้องกันไม่ให้มีการปล่อยสารอันตรายและน้ำมันไหลลงแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วโลก ซึ่งแม้ว่าน้ำทะเลของมหาสมุทรนั้นจะมีขนาดใหญ่มากมายเพียงใดการสะสมของสิ่งเน่าเสียและมลพิษต่างๆจะเพิ่มสูงขึ้นตามกาลเวลา ซึ่งหากไม่มีการป้องกันมลพิษในแหล่งน้ำนั้นจะถึงจุดอันตราย หากบนโลกไม่ใส่ใจหรือไม่จริงจังกับการรักษาแหล่งน้ำให้สะอาดจนน้ำเกิดการเน่าเสียขึ้นสิ่งนั้นจะกลายเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดกับมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญได้สรุปข้อมูลและแจ้งเตือนเช่นนั้นครับ สักศิลารายงานข่าว